กร ครับช่วงนี้เพื่อไม่ให้การเสียเวลาแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาในงานมงคลสมรสของคุณชลินพรกับคุณสมบูรณ์นะครับ ก็ ขอเรียนเชิญคุณ ทวีเมธานันทกุลนะครับห้างหุ้นส่วนจำกัด คุณทวีเมธานันทกุลห้างหุ้นส่วนจำกัด บุญคุณวัฒน์นะครับขึ้นคล้องพวงมาลัยแก่ ผู้เจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วยครับและพร้อมทั้งกล่าวคำอวยพรให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วยขอเรียนเชิญครับคุณทวีเมธานันทกุลครับ ขอโทษครับคุณกวีนะครับ โทษครับเพราะนี่เขาเขียนมาว่าคุณกวีครับไม่ใช่คุณทวีครับ ขึ้นทางโน้นก็ได้ครับ น้องทางโน้นเลย คุณกวี แล้ว ของเจ้าสาวก่อนอยู่แล้ว เจ้าบ่าวทีหลัง ครับ ขอเชิญไมค์นี้เลยครับ อ๋อคุณกวีบอกไงบอกว่าแกกล่าวอวยพรไม่เคยเป็นนะครับก็ เอาแค่นี้ก่อนเลยนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็ขอเรียนเชิญ คุณสุภธิดาวงเสรี รองผู้อำนวยการฝ่ายบริการพยาบาลนะครับกล่าวคำอวยพรให้กับคู่บ่าวสาวนะครับขอเรียนเชิญครับ ฮัลโหล เอา ฮัลโหล
วัน ดีที่สุดของคู่บ่าวสาว ซึ่งเป็นวันที่ มีความรัก ความสดชื่นและความสุข หวังว่า คู่บ่าวสาวคงจะคิดถึงวันนี้ และมีความสุขตลอดชีวิต ขอบคุณค่ะ
คืนนี้เลยครับเพราะเจ้าบ่าวใจถึง แล้วเมื่อกี้เจ้าบ่าวกระซิบผมว่าลงไปได้ยัง ลงได้ยัง ยัง เดี๋ยวดิ ไม่ใช่เจ้าบ่าวว่าเดี๋ยวขึ้นมาร้อง ไม่ใช่ให้เจ้าบ่าวร้องเพลงเดี๋ยวใจเย็นๆรีบไปไหน ยังไม่ได้ฟังเสียงเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวเลยแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนั่งอยู่ ใช่ไหม ก่อนอื่นก็ต้องผมในฐานะที่รู้จักเจ้าบ่าวนี้มาก็20 กว่าปีแล้วครับ ผมก็ข้องใจว่าเจ้าบ่าวนี้เจอเจ้าสาวที่ไหน ถึงได้ปิ๊งกันถึงขนาดนี้ถึงได้มาแต่งงานในวันนี้ผมก็อยากจะรู้ตอนนี้ก็อยากจะเพื่อนหลายคนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเจ้าบ่าวไปเจอเจ้าสาวที่ไหน ฉะนั้นผมก็อยากจะถามเจ้าบ่าวว่า เจอเจ้าสาวเนี่ย ชลินพรเนี่ยแล้วก็ชอบพอกัน ที่ไหนที่เกิดความปิ๊งกันด้วย เอาไปฉีดยาแก้ปวดท้องเหรอ พอดีพยาบาลเอ้าไม่ใช่พยาบาลนะเจ้าสาวนี่เป็นพยาบาลอยู่ที่ อ๋อที่มอ แล้วเจ้าบ่าวเกิดปวดท้องแล้วก็ไปฉีดยาที่โน่นบังเอิญเจ้าสาวเข้าเวร แล้วทำไมไม่ อ๋อ เดี๋ยวใช่ถ้าใช่ไม่ใช่เดี๋ยวให้เจ้าบ่าวพูดดีกว่า มึงอย่าถือเนี่ย ขอโทษนะครับที่พูดไม่เพราะนะครับเพราะผมพูดเพราะไม่เป็นแต่ผมคุณ
ก็ขอขอบคุณนะครับที่ไม่ให้เจ้าบ่าวได้ลงไปนั่งก่อนแล้วจะให้มาพูดฟังเสียงเลย ก็ที่พบครั้งแรกนะครับ ก็วันนี้ไปวิ่งกับเขาครับที่มอเขาวิ่งทุกวันเลยครับ ผมก็ไปวิ่ง ก็บอกว่าเดี๋ยวต้องหาเด็กหาแฟนกัน
ไม่จริงไม่จริงไม่จริงไอ้หมูมึงแน่ความจริงเลยมึงอย่าไล่ฮกเลย กูวิ่งมอมา7 ปีแล้วกูเห็นมึง3 วันหรอก ก็หรอก